พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน ตามที่องค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดให้วันที่ 22 มีนาคมของทุกปี เป็นวันน้ำโลก เพื่อให้ทุกประเทศตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรน้ำ และกระตุ้นให้ประชาคมโลก ร่วมกันอนุรักษ์ ฟื้นฟู และพัฒนาการใช้ประโยชน์ จากทรัพยากรน้ำอย่างบูรณาการ ตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยในปี 2564 นี้ ได้ให้ความสำคัญในประเด็นการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า น้ำเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐาน ที่มีความสำคัญต่อทุกชีวิตบนโลก ในอดีตน้ำมีความสมบูรณ์ทั้งปริมาณและคุณภาพ แต่ปัจจุบันทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตด้านน้ำ โดยมีสาเหตุมาจากจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น จึงส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำมีปริมาณมากขึ้น ทั้งในด้านการอุปโภคบริโภค การบริการและการผลิต ซึ่ง80%ของน้ำที่ผ่านการใช้ จะกลายเป็นน้ำที่มีการปนเปื้อน ปล่อยกลับลงสู่แหล่งน้ำ ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่อาจจะก่อให้เกิดภัยแล้งและอุทกภัยทำให้การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ เต็มไปด้วยความท้าทายมากยิ่งขึ้น ในปีนี้เป็นปีเริ่มต้นทศวรรษใหม่ องค์การสหประชาชาติจึงมีนโยบายให้เป็นทศวรรษแห่งการร่วมลงมือปฏิบัติของทุกประเทศ เพื่อจะบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า อันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการบริหารจัดการน้ำที่ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ร่วมกันขับเคลื่อนอย่างจริงจัง ซึ่งประเทศไทยได้กำหนดแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านน้ำโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ เพื่อจะสร้างความสมดุลในด้านการดำเนินชีวิต การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน รัฐบาลจึงขอเชิญชวนภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนทุกท่าน ร่วมมือร่วมใจกันใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่า เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความมั่นคง และอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำให้ประเทศไทยสืบต่อไป ขอบคุณครับ